สวัสดีครับ วันนี้nontokอยู่ที่ไอดีชาวบ้านนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปส่องไอดีชาวบ้านนะครับ เขาให้มาช่วยดูให้ว่า จะต้องแก้อะไรตรงไหนหรือเปล่า ก็ไอดีนี้ ตัวเขามีประมาณนี้นะ ทีมหลักของเขาก็จะเป็น โอ้โห ทีมมันแตกๆว่ะ <laughs> ก็น่าจะเป็น ทีมแรกก็จะเป็น เมกาเน แล้วก็ตัวนี้นะ จรวด2ลำ หรือว่าจะใช้เป็นมิวเกาะกับจรวดก็ได้นะครับ ส่วนอีกทีมนึง อ่ะ ผมว่าแบบนี้ดีกว่า เป็นมิวเกาะ แล้วก็จรวดเนี่ยนะ2ลำ ส่วนอีกทีมนึง ก็เป็น BDW ทีมคู่กันนะ กับอันนี้ นี่กับเมกาเน แล้วรอไปทำร่างแดงเอานะ อันนี้คือเซตเดียวกับผมเลยนะเมกาเนแล้วก็ BDW ส่วนอีกทีมหนึ่ง ก็จะเป็นทีมบินนะครับ เป็นเล็กมาเตอร์ เป็นโฮโอ แล้วก็เป็นยักษ์เขียวนี่นะครับ เป็นยักษ์เขียว ทีนี้ถ้า จะเล่นทีมไฟ แต่ก็เสียดายเล็กใช่ไหมล่ะ งั้นก็คงต้องเล่นทีมบินนะครับ ไปทำมาร์ทยักษ์เอานะครับ ส่วนดินซี่ตัวนี้เป็นดินซี่มาร์ทนะครับ ทีมมีโดดๆเลย มีตัวเดียวโดดๆเลย เขาน่าจะถ่ายยูโนวาออกแล้วก็ มาใส่อันนี้ ใส่เป็นเมกาเนนะ น่าจะคล้ายๆของผมแหละ ผมก็ถ่ายยูโนวาออก แล้วก็ไปใส่ เมกาเน เราดูที่เมกาเนนี่ก่อนนะ โอ้เขารีได้แล้วผมยังรีไม่ได้เลยอันเนี้ย โอเคมากเลยอันนี้ อันนี้เขายังไม่ได้ใส่อาวุธของมัน มันแพงอยู่เนาะ ก็ไปดูดิสอันนี้เขาใส่ไว้ เร่งเลือดรักษา speed โจมตี เขาใส่ FPC ไว้ อันนี้ผมแนะนำว่า ถ้าจะอัดสายเดียวนะครับ ไม่ต้องอัดสองสายอย่างนี้นะ เพราะเวลามันตีอ่ะ นี่เดี๋ยวให้ดู skill มันจะตีสองสายใช่ป่ะ ก็คือมันจะนับ สายที่ โจมตีเยอะที่สุด แล้วก็อีกครั้งหนึ่งมันจะสร้างด้วยพลังที่เท่ากันอยู่แล้วนะครับ มันจะเป็นต้องอัดสองสายนะครับ มันจะคล้ายๆกับที่ตีคูณ2นะ แต่อันนี้ไม่ใช่ผลชนะธาตุ มันจะคล้ายๆอย่างนี้นะ ไอ้นี่ใส่มาเป็นไม่บวกไม่ลบ หรือถ้าอันนี้จะ ทำไป ATK ก็รีไปทาง ATK ได้เลยครับแต่นิสัยที่แนะนำก็คือจะเป็นลบป้องกันบวก speed นะครับ ประมาณนี้ แต่เนี้ยรีสายเดียวพอใช้สายเดียวพอแล้วก็ดิสที่จะขาดก็คือขาดคินะครับขาดคิอันนี้ใส่อันเดียวก็พอกะว่าให้มันทับ ระหว่าง ATK กับ FPC เนี่ยให้มันทับไปสักอันหนึ่ง แต่ต้องล็อกอันนี้ไว้ก่อนนะครับอันนี้มันหายาก ไอ คนแยกเขี้ยวแล้วนะล็อกอันนี้ไว้นะ แล้วค่อยใส่ใหม่แต่พูดถึงอย่างนี้มันก็ใช้ได้อยู่นะ เราต้องดูดิส ของเราอะว่ามีเยอะหรือเปล่านะครับถ้ามีเยอะเราค่อยใส่ พอถ้าเกิดว่าเราใส่ไปแล้วเราก็ต้องมาอัพใหม่กันนะ ตอนนี้นะ ก็คิดดูดีครับ ต้องดูดิสเราด้วยเพราะเดี๋ยวถ้ามันทับแล้วมันเละแน่ๆเลยตอนนี้อัพไปเยอะแล้วจริงๆเอาแค่นี้ก็พอนะจะขายแค่คีอย่างเดียว แค่แบบนี้ก็ได้ ถ้าลองได้ทับแล้วทับแหลกลานเลยนะไอ้ที่อัพไปแล้วเนี่ย <laughs> ผมแล้วเสียดายแทนเลย แนะนำว่าตรงเนี้ย ไม่ต้องไปใส่ใหม่เลยว่ะใส่ใช้กันไปอย่างเงี้ย น่าจะโอเคกว่านะถ้าใส่ใหม่มันจะต้องมาอัพไอ้ที่อัพไปแล้วเนี่ย ที่อัพไปแล้วเยอะๆเนี่ยมันจะ เนี่ยที่อัพไปแล้วนะ มันจะเละเลยนะ ไม่ต้องใส่ใหม่จะดีกว่าครับเดี๋ยวมันจะเละ แล้วก็มาอันนี้ ต้านน้ำแข็งต้านมังกรเด้งเลือด อันนี้เดี๋ยวจะต้องเปลี่ยนเอา สองอันนี้ออก ก็ใส่เป็น speed ขาด speed ไปอันหนึ่ง แล้วก็ขาด เด้งเลือดนี่แหละ ไม่รู้ว่ามีเวล4หรือเปล่านะ ก็ต้องไปใส่เอานะ อันนี้ต้านดินไม่ใช้นะครับต้านทานดินไม่ใช้ เปลี่ยนเป็นต้านหินแทนนะครับ หรือจะใช้เป็น อ๋อนี่ขาดรักษาไม่มีฮิวนี่หว่า อันนี้เปลี่ยนได้เลย เพราะที่อัพเราล็อกไว้แล้ว มีป่ะ มีเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้เลยดีกว่านะ อันนี้มันขาดฮิว เพียง <laughs> แม่นโป๊ะ แม่นจริง แม่นจริงแม่นจัง อันนี้ต้านทานเหล็กเราก็ไม่ใส่นะ แล้วเราจะใส่อะไรดีมีอะไรให้ใส่ ต้านหินไม่มีงั้นเอาไว้แค่นี้ ใช้ไปก่อน ตรงนี้ก็คือต้องเปลี่ยนออกนะครับแต่เอาไว้ที่หลังได้ดิสเรามีน้อย แล้วมานี้ อันนี้สวยแล้วอันนี้สวยแล้ว ที่จะขาดก็คือขาดรวบรวมเอามาแทนอันนี้นะ แต่ไม่ต้องรีบรวบรวมเรายังไม่มีใช่ป่ะล่ะ เนี่ยรวบรวมไม่มีก็ไม่ต้องรีบใส่ครับใช้ไปก่อน นี่ต้านเหล็กต้านไฟ มีชำระล้างด้วย อันนี้ปกติผมไม่ใส่นะ ไม่แนะนำให้ใส่ด้วยแหละเพราะมันมีผลแค่ turn เดียว turn แรก turn เดียว เท่านั้นนะครับ ก็อันนี้ถ้าจะเปลี่ยนก็ ใส่อะไรอะมีฮิวแล้วขาดเลือดขาดเลือด1อันขาดเด้งเลือด ก็ยังไม่มีอะไรเลยนะ ต้านต่อสู้ อันนี้มาสายถึก สายถึกเต็มๆเลยนะ มีตัวรีป่ะขั้น2ไม่มีตัวรีครับเดี๋ยวไปหาตัวรีไว้ด้วยนะครับตัวรีคุณสมบัติที่2คุณสมบัติที่2ใช้เป็น อันนี้ก็ได้นะครับ HP ต่ำกว่าครึ่ง เพิ่มพลังโจมตี skill นะครับ แล้วก็ อันนี้ก็ได้สองอันแรกเป็นอันแยกเขี้ยวเลยนะกับอันแอบเนี่ยนะ อันนี้ก็คือว่าเวลาคู่ต่อสู้ตี skill เดี่ยวมานะ skill เดี่ยวนะจะทำให้ ศัตรูติดสถานะเผาไหม้นะครับมีผล3รอบ ก็เลือกใช้2อันนี้นะครับ คุณสมบัติที่3อันนี้มีเยอะอยู่ ใช้เป็นอันนี้ก็ได้นะครับ เพิ่มความเสียหายชนะธาตุหรือจะใช้เป็นอันนี้ก็ได้นะครับลดเลื่อนเพิ่ม damage แล้วก็ อันนี้ความเสียหายคี อันนี้ก็ใช้ได้อยู่นะแต่ผม อยากให้ใช้อันนี้มากกว่านะเพราะผมก็ใช้อยู่ <laughs> ตัวนี้อันนี้สวยแล้วโอเค มันชาโดผ่านเลยนะ อันนี้รีได้โอเคอยู่ สายฟ้าใส่ถูกอยู่นะครับ ดิสจ้ะ ใส่ต้านไฟด้วย ก็อยากจะบอกว่า BW มันไม่ได้แพ้ธาตุไฟนะครับ เพราะมันเป็นธาตุมังกรด้วยใช่ป่ะ ไฟตีมังกรมันเข้าครึ่งเดียวแต่นี้มันแพ้น้ำแข็งก็ได้กับว่า โดนประมาณคูณ1นิดๆประมาณนี้นะแต่มันไม่ได้แพ้ธาตุไฟนะครับ อันนี้ก็จะขาด เขาใส่ชำระล้างไว้อีก ก็ตอนนี้ต้องดองดิสไว้ก่อนนะแล้วค่อยเอามาใส่ใหม่ อันนี้ก็จะเปลี่ยนอันนี้ออกจะใช้ไปก่อนได้ครับ อันนี้สายถึกเลย ต้านท่าต้านพืชยังใส่เลยนะ <laughs> ต้านพืชต้านพิษต้านเหล็ก ไอเจนซี่ไม่มีทีมลงกันนะ ก็ปล่อยไว้ก่อนก็ได้ หรือว่าเราจะ อ๋ออันนี้ไม่มีเด้งเลือดอีกเนาะ ตอนนี้ดิดขาดอย่างแรงเลยขาดเด้งเลือดอันเนี้ย ขาดเด้งเลือดขาดรูปรวมนะครับ ก็ใช้ไปก่อนครับดิด อันนี้ใส่สวยอยู่ อันนี้เมื่อติดสถา ถดถอยนี่คือลด status นะ ไม่ใช่ไอชำระล้างนี่นะชำระล้างนี่มัน จะเป็น อันเนี้ยจะเป็นล้าง สถานะพวก หลับมึนชาอะไรพวกนี้นะจะต่างกันตรงนี้นะ เมื่อถูกควบคุมก็คือพวกสถานะมึนหลับชา นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นชำระล้าง เนี่ยนะ มันจะเป็นสภาวะถดถอย พวกลด status อะไรพวกเนี้ย แต่มันก็ถามว่าใส่ได้ไหมก็ใส่ได้แหละเพราะเผื่อมันโดนลด speed แต่จริงๆอะพอถึง turn ของมันแล้วอะ มันจะ ไอ้นี่ไงล้างสถานะอยู่แล้ว เนี่ย เมื่อเคลื่อนที่แต่ละ turn จะลบ debuff ให้โปเกมอนธาตุบินฝ่ายเราทั้งหมดมันจะล้างสถานะอยู่แล้วนะครับ สำหรับยักษ์เขียวนะใส่ไปก็คือ เสียของครับประมาณนั้นเลย ก็ประมาณนี้สำหรับดิสนี่เราไปดูประดับ บัวแดง อ๋อนี่เขารีมาเป็น ATK เลยนะ รีสวยอยู่ครับรีสวย สวยอยู่แต่เป็นของ ATK นะ อันนี้ไม่ได้ใส่เนี่ย เขาไม่ได้เล่นเล็ก Walking อันนี้ใส่ผิดสายนะครับ <laughs> ใส่ SPC นะครับเดี๋ยวต้องขยับเนี่ยประดับ3ออฟนี่ไง1 2 3 SPC 2ออฟ อันนี้มีเลือด2ออฟเลย เดี๋ยวผมถอดใส่ให้ เอาอันนี้ไปใส่มิวเกาะนะครับSPC แหมนะต้องใส่ให้ตรงสายครับ ไปไหนแล้ว3ออฟเมื่อกี้ นี่ไงใส่เข้าไป ส่วนของโฮโอมีเหลืออีกไหม อันนี้เป็น FPC ครับ นี่เป็น APC ธรรมดาเนาะ เราก็เอาไปใส่ให้ เล็กซะเลย อันนี้ใส่อะไรอยู่อันนี้ไม่ได้ใส่อีก ประดับมีเยอะทำไมเขาไม่ใส่ ผมไม่เข้าใจ แล้วเขาจัดทีมไม่เหมือนที่ผมบอก เราลองมาดูจัดทีมก่อนดีกว่านะ จัดทีม ตามไปแล้วต้องดูในพันธมิตรสินะ ก็มีอันนี้เหมือนอยู่นะ อันนี้ยูโนวาไม่ได้ ถ่ายทอดไปแล้วนะครับ ก็ต้องใส่อันนี้ไปแทนนะ อย่างนี้ให้มันบัฟ BW ไป ส่วนอันนี้ใส่ยักษ์เขียวเข้าไปนี่ มันถึงจะเป็นอย่างนี้นะครับต้องแบบนี้ แล้วเราไปดูต่อ อันนี้ใส่ประดับไปแล้ว อันนี้ยังไม่มีประดับใส่ กับ ยักษ์เขียวมีใส่แล้ว เซซี่ไม่ได้ใส่ถูกแล้ว ก็เหลืออีก2ตัวนะครับเราก็ต้องถอดเอาไปใส่ ดูมันมีเหลือป่ะ ประดับเหลือเยอะอยู่นี่งั้นเราเอา ทันเดอร์มีไม่ครบ ไม่ใส่เซตเพิ่มกลัวไปก่อนก็ได้ เป็น ATK ถ้าเป็น ATK เราใส่ตัวนี้ เสื้อ รองเท้า มันได้3เอาไปแล้ว ก็ใส่เซตแดงนั่นนะครับสำหรับ VDW ใช้ อันติเร็วๆอันติมันมีผลเผาไหม้ด้วยไง อันนี้ยังไม่ได้ล้าง มีอันอื่นไหม ไม่มีแล้ว รองเท้าเอารองเท้ามี การนี้เอาไว้ล้างอีกทีนะครับ ของไว้นะ ทีนี้เราก็ใส่ครบแล้ว9ตัว ส่วนในพวกนี้ก็เดี๋ยวรอใส่ประดับไปเหลือเอาแล้วกันนะครับ อันนี้ถ้าเกิดเราทำเซตหลบแล้วอะเอาไปเปลี่ยนกับ ทำโบแดงอะนะ ของพอหรือเปล่าโบแดง อันนี้พอน้ำยาไม่พอนะครับน้ำยาขาดอีก50ให้มีน้ำยาให้ครบก่อนนะครับแล้วค่อยมาทำ พอได้บัวแดงแล้วเราก็เอาไปใส่ ให้ เนี่ยเอามาใส่ให้โอโอนี่ก็ได้โอโอเรายังไม่มีประดับ ก็ตอนนี้ก็คือต้องทำโบแดงนะ โบแดงเซ็ตหลบ อันนี้เป็น SPC เป็น SPC หมดเลย ต้องรีใหม่นะครับ รีเป็น ATK นะ อันนี้2อันเท่าไหร่108อันนี้109อันนี้ดีกว่า นะครับก็รีให้มันเป็น ถอดนี้ก่อนนะยังไม่ครบ รีให้เป็น APC รีให้เป็น ATK นะครับสำหรับอันนี้กดล้างตรงนี้นะ ไม่ใช่เรื่องขั้นอุปกรณ์ดิ มากดอัปเกรดประดับก่อนแล้วก็กดล้าง เราก็เลือกประดับของโอมา ล้างให้เป็น ATK นะครับไปไหนล่ะ อันนี้เป็นบัวแดงแล้ว เอาไหนแล้วโอไปไหนยันกัน อันนี้มีรองเท้า มีอ๋อนี่อยู่นี่แอบอยู่นี่เอง เนี่ยต้องรีให้เป็น ATK นะ หรือเราทำโบแดงก็ได้ขาดอีก รีไออันตรงโบแดงนี่ก็ได้นะครับ เนี่ยนะ แต่ก็เสียดายออฟอยู่เนาะ <laughs> รีไว้ให้สูงปี๊ดเลย ก็ใส่ไปก่อนแล้วกันเพชรไม่มีให้รีนะครับเอาไว้ก่อน ใส่ให้มันได้พลังไปก่อน ส่วนใบแม็ก ก็อัดอันนี้ไปเยอะๆเลยนะครับ ให้สปีดไปถึงแสนเลย นะครับ ก็จะประมาณนี้นะ ส่วนอันนี้คุณสมบัติที่3ถอยรับเทคนิคลับ อันนี้ของไม่มีต้องเล่นโหมดวันจันทร์วันอังคารด้วยนะ เพื่อเอาของตรงนี้มาอัพ จะได้ไปทำไดแม็กได้นะครับ แล้วก็เหลืออะไรอีก เหลือยิม ไปดูยิมน่าจะทำเรียบร้อยแล้วแหละ กำไรแซด อันนี้ล้างได้อยู่แล้วเนี่ย ยังไม่เต็ม อันนี้เขาก็ยังอัพไม่เต็มเนาะ ล้างได้เยอะครับล้างได้เยอะ ก็เวลาเราจะอัพเราดูตรงนี้นะอันนี้มันจะเป็นธาตุธรรมดาใช่ป่ะ กับธาตุต่อสู้ กดที่ตรงกลางแล้วมากดตรงเนี้ยตรงนี้เป็นพลังจิต กับธาตุเหล็ก เราก็อัพอันนี้ก่อนก็ได้ ก็เราใช้เมกานีกับ มิวเกาะใช่ป่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นน้ำแข็ง ก็มีอัพวงที่2กับวงที่3นะ อันนี้เต็มแล้ว อันนี้ธาตุแฟรี่แฟรี่ยังไม่ต้องอัพก็ได้ อันที่4แฟรี่ อันนี้ธาตุอ๋อธาตุพิษอันนี้ธาตุพิษ <coughs> อันนี้ธาตุไฟฟ้า ก็มีเยอะอยู่นะเนี่ย กดทีละพันเลยเป็นไงล่ะ ได้แค่ 9,000 นะเนาะ ขยับทีละนิด แล้วก็เหลืออะไรอีก แซดดูแล้ว เหลือนี้ ไม่ดูพรสวรรค์ก็อัพ น่าจะเต็มหมดแล้วมั้ง อันนี้ยังไม่เต็มดีนะครับ สปีดเนี่ยเน้นอัพอันนี้ก่อนเลย ก็ไอเหรียญเนี่ยมันจะหาได้จากตีบอสนี่นะครับ นี่นะ ผมไม่เคยมารับของเลยตรงเนี้ย เดี๋ยวไปดูตุ๊กตาอีก ตุ๊กตา ตุ๊กตา นี่ก็เอาไปแล้ว พลังจิต พลังจิตแฟรี่ ปินมังกร โอ้โห เน้นพลังจิตอย่างเดียวเลยนะเนี่ย โอ้โห พลังจิตอย่างเดียวเลยครับ สุดๆ อัพเต็มหมดแล้วด้วย ก็เดี๋ยวมันจะต้องมาเลือกใส่อะนะ เดี๋ยวดูว่าผมมาเลือกให้ ใช้เวลาค่อนข้างเยอะครับอันนี้ แต่เขาก็ใส่ค่อนข้างดีอยู่นะ ก็ใส่ค่อนข้างดีอยู่ ก็เอาตามนี้ไปก่อนแล้วนะครับ น่าจะประมาณนี้ ก็ถ้าจำไม่ได้ดูย้อนนะครับ ดูย้อนเอา <coughs> แล้วก็ อ้าว กดผิด แล้วก็ใส่ตัวหลักก่อนนะ ตัวที่เรายังไม่เต็มนะ เอาตัวที่เราใช้นะครับ ก็จะประมาณนี้ นี่เราไปดูในคลังต่อ นี่ไงเตรียมทำไดแม็กจริงด้วยเห็นไหม บอกแล้ว อันนี้กล่องประดับมีอยู่นะ ก็ของดองก็พอมีอยู่ ค่อนข้างจะ พอประมาณนะครับ แต่มันก็จะขาดไออันที่จำเป็นต้องใช้แหละ <laughs> มันยังไม่มี มีน้ำยาด้วย ก็ตอนนี้ที่ต้องหานะ ก็คือ น้ำยาอันนี้อันแรก นี่นะที่ต้องหานี่นะ น้ำยาอันนี้อีก50อัน เพื่อที่จะไปทำโบแดงนะครับ กับ อันนี้สติกเกอร์ ไดแม็ก ของไว้นะ นี่นะแล้วก็ของแบ็กอีกอันหนึ่ง ทำไดแม็กก่อนนะครับแล้วค่อยไปทำร่างแดง แล้วก็ อาวุธของแมกกานีไว้ที่หลังดีกว่าทำรีวิวให้เสร็จก่อน ก็นานมาสมควรเลยนะเนี่ยเกือบครึ่งชั่วโมงแล้ว <laughs> เยอะครับต้องทำเยอะครับไอดีนี้ เยอะเยอะจริง นี้ผมยังอุตส่าห์จับให้นะเนี่ย โชคดีที่เนี้ย ใส่โป้งเดียวติดเลย <laughs> ใส่โป้งเดียวได้เลย โชคดีมากๆครับ วันนี้ไม่ได้อัพเลยนี่ ไม่ได้ตกปลาเลยมั้งเนี่ย ชัวร์เลยไม่ได้ตกปลาแน่ๆเลย <laughs> แล้วต้องไปเล่นโหมดตกปลานะครับเพื่อที่จะอัพไอ้ตัวนี้นะ เหลือริบบิ้นริบบิ้น ริบบิ้นก็มีใส่ครบนี่เนาะ แล้วทำไมตัวนี้ไม่ถึงไม่ใส่ริบบิ้น ใส่เข้าไปอันนี้เพิ่มผลชนะธาตุนะครับ นี่ใส่ให้ถึงอันนี้ใส่ skill Z ต้องใส่ อันนี้เพิ่ม SPC อันนี้ต้องใส่ skill Z นะครับ เพราะมันดึง skill Z ได้ของโฮโอนะ อันนี้ใส่ขอพรโอเคอยู่ อันนี้ใส่ชนะธาตุโอเคอยู่ แล้ววันนี้เพิ่ม SPC ATK skill Z ของตนเองถอดออกใส่อันนี้เข้าไปแทน เดี๋ยวยักษ์อีกตัวหนึ่ง ชนะธาตุอันนี้อยากจะใส่ชนะธาตุไอ้นี่จังนะ อ๋อ อันนี้เรายังไม่ได้ใส่ชนะธาตุไปก่อน เดี๋ยวอีกอันหนึ่งใช่ไหมอีกอันหนึ่งก็ใส่เข้าไป มีอยู่1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 อันแล้ว ก็เหลืออีกอันเดียว อันนี้เพิ่มโจมตีให้ตนเอง อันนี้เป็นขอบสีฟ้าแล้วเนาะ เพิ่มโจมตีให้ตนเอง เอานี้ออกดีกว่า แล้วก็ใส่นี้เข้าไป อ่ะ ประมาณนี้ ทีนี้ก็อัพต่อนะครับ เนี่ยค่อยๆอัพไปนะครับ ให้มันเต็มทีละอันทีละอันไป ผมขยับใส่ให้แล้วนะ ก็ เนิ่นนานมากเลยมัวแต่ทำเยอะแยะ ต้องทำอีกเยอะเลยแหละ <laughs> ก็คลิปนี้ขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ไว้คราวหน้าจะมาทำต่อนะ สวัสดีครับผม